ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้แอดจะลงเป็นลาวพัฒนา ชุดน้องต้า5เอาชุดพระเอกลงก่อนแล้วก็จะตามด้วยเด่นบนเนาะพี่น้อง ค่ะ เป็นจังไดแอดลง3นอยมัดรวมไปแล้วเนาะค่ะ3นอยมัดรวม คลิปนี้จะเป็นน้องต้า5เนาะค่ะ อากาศเย็นสบายเลยพี่น้อง แต่ว่า จนเย็นจนเป็นตาย่านพุ่นละมันก่อนใหญ่เนาะค่ะ ชุดน้องต้า5นี่ก็เต็มกระดาษแล้ว <coughs> งวดนี้ก็จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วมั้งที่จะเปลี่ยนใบเนาะค่ะ เพราะว่าเดินยาวซะเหลือเกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นชุดที่ พี่น้องตามแล้ว ค่อนข้างจะโอเด้อค่ะพี่น้องนะคะขออนุญาตขยับโต๊ะนิดนึงนะคะเพราะว่า แอดจะทำงานตรงนี้ไปพร้อมกันเนาะค่ะ มันจังบ่เสียเวลาพี่น้องบ่แม่นบ่ตั้งใจเฮ็ดงานหน้านี้ให้มันแล้วซะก่อนเด้อค่ะ แอดชอบทำงานพร้อมกันหลายๆอย่างเนาะค่ะมัน ก็ธรรมดาดอกค่ะ มัน ทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนมันจะ 100% ก่อนไหมเนาะวิธีทำวิธีคิดของเฮาเนาะค่ะ แต่มันบ่แม่นงานใหญ่แบบชนิดที่ว่าฉันต้องวางตรงนี้ก่อนนะคะอันใดพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปในขณะที่เฮาถ่าเวลาเนาะค่ะ เฮาถ่าเวลาถ่ายรูปลงกลุ่มซื่อๆพี่น้องนะคะอย่างน้อยๆแอดขอเวลาพี่น้องจัก1 ถึง 2 นาทีอยู่แล้วเนาะค่ะ มือกะเลยต้องทำสิ่งนี้ไปพร้อมด้วยมันจังบ่เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็อยากให้พี่น้องได้โชคได้ลาภเด้อค่ะ ให้พี่น้อง บ่ได้พี่น้องนะคะ เอา พื้นที่ก็บ่หลาย แอดเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้บ่สะดวกคือเฮ็ดอยู่ล่างพี่น้องอยู่เถียงน่ะ ยายได้เต็มอกครบเลยจะเอาจักองศาเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง อีกนิดนึงเนาะค่ะอีกนิดนึง ลาวพัฒนาเมื่อคืนเฮาก็เก็บได้อยู่เนาะค่ะมีชุดใดเขาแน่พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องก็รู้อยู่เนาะค่ะหลายชุดที่เขาที่แน่ๆชุดเต็มหลุดแต่แอดเน้นไว้96เนาะค่ะ96ก็เสียดายแต้มเดียวพี่น้องแอดมักแห้ง96ถึงขนาดขีดเส้นใต้ไว้เลยเนาะค่ะอยู่ในชุดเต็ม เนาะมันก็ ไหนๆก็หลุดแล้วเนาะค่ะบ่แม่นว่าบ่อยากให้เขา หามือติดมันก็เป็นเรื่องยากอยู่ดอกพี่น้องเนาะค่ะ ก็ถือว่าเพิ่นให้เฮา4มือติดนี่ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะบ่แม่นแอดเก่งเด้ค่ะด้วยอานิสงส์ของพี่ของน้องของแอดแน่ของพี่น้องแน่ เนาะค่ะมาร่วมกันมันยังเป็น จังซี่ขึ้นมาเนาะค่ะลำพังแอดเองแอดก็เชื่อว่า บ่หลายพอที่จะนำร่องได้ขนาดนั้นเนาะค่ะแต่ที่แน่ๆเนาะ รัฐบาลไทยเลขฝันเฮาเข้า4งวดติดแล้วไปลุ้นงวดที่5ด้วยกันพี่น้อง ถ้างวดที่ 5 เฮาผ่าน มันก็บ่น่าจะยัง มันน่าจะไปได้อยู่เนาะค่ะ ถ้าเลขฝันงวดที่ 5 เฮาเข้าเนาะ เก้างวด 5 6 ยิ่งได้งวดที่ 6 นี่ โอ้ย แอดยังอยากเฮ็ดตามบาเพิ่นไว้อยู่ค่ะ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตามบาปู่ไว้ ขอให้ผ่านเด้อปู่เด้อ พร้อมที่จะเฮ็ดจากใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ จากใจล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ค่ะ เอาไปเบิ่งคำเตือนเฮาก่อนเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทาง หลังจากที่ชุดน้องต้าลงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่แอดเอาชุดน้องต้าลงแล้ว เฮาก็จะไปลุ้นชุดเด่นบนเนาะค่ะ เพราะว่าน้องต้าคือชุด 10 หน่วยบนเนาะค่ะ มื้อคืนนี่ก็เข้าอยู่ที่ 4 เนาะค่ะ สูตรนี้ เบิ่งสเต็ปสถิติการเดินของเขาเนาะค่ะ การเดิน สถิติการเดินยาวมาก ผิดไปแล้วหนึ่งงวด เป็นอีกชุดหนึ่งที่เฮาหวังได้คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ เป็นอีกชุดหนึ่งที่หวังได้เลยทีเดียวเนาะค่ะ ไปเบิ่งวิธีทำ แอดเฮ็ดแล้ว คงจะได้เปลี่ยนใบแล้วล่ะค่ะ คงจะได้เปลี่ยนใบเพราะว่าเต็มแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยเนาะค่ะ ค่ะ ตั้ง 935 941 ตั้งหลักหมื่นบวกกันสองครั้ง หลักร้อยหนึ่ง หลักสิบบนหนึ่ง และหลักหน่วยบนสอง บวก 1 บวก 6 บวก 2 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ 3 บวกกันสองครั้ง 3 2 เป็น 6 6 บวก 9 ได้ 15 เอาแต่ 5 5 บวก 4 ได้ 9 9 บวก 2 ได้ 11 เอาแต่ 1 1 บวก 1 คงที่ได้ 2 2 บวก 6 คงที่ได้ 8 8 บวก 2 คงที่ได้ 10 คือ 0 280 ค่ะพี่น้องนะคะ 280 ไปเบิ่งสูตรสอง ใบที่สองหลุดไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง หลุดไปแล้ว หลายสามมื้อเอาออกเนาะค่ะ นะคะ สูตรนี้จัดว่าสุดยอดก็คือสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ที่บน เด่นบน 10 หน่วยบนเนาะค่ะ เข้าที่ 1 แล้วก็ประกบคู่กันได้ที่ 41 เป็นชุดที่ FC ตามเยอะมากนะคะ ตามเยอะมาก ทำแล้วได้ 012 ไปดูวิธีทำเนาะค่ะ ไปดูวิธีทำ หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วย หลักสิบบน หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งได้เท่าไหร่ บวก 611 เนาะค่ะ หลักร้อยคือ 9 9 บวก 4 ได้ 13 13 เอาแต่ 3 เอาแต่ปลาย เอาแต่หลักหน่วย 3 บวก 1 ได้ 4 4 บวก 6 คงที่ได้ 10 10 คือ 0 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 1 ได้ 2 ที่มาของ 012 เนาะค่ะ ได้ 012 บัดนี้ชนเราได้ บัดนี้ได้แอดจะเทียบชนให้เบิ่ง สูตรนี้ก็เดินดี เป็นชุดที่คัดออกมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้าที่ 1 เนาะค่ะ ชนกันกับสูตรวังหันคือ 1 มาที่ 1 นะคะ วันนี้ทำแล้วได้ 617 ไปดูซิว่าบวกถืกบ่พี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งนำกัน ค่ะ หลักหมื่นบวกกัน 3 ครั้ง 3 3 เป็น 9 เอา 9 ไปบวกกับ 9 9 2 18 นะคะ ตั้ง 8 ไว้ 4 บวกกัน 3 ครั้ง 4 3 12 2 บวก 8 ได้ 10 10 คือ 0 ตั้งไว้ 1 บวกกัน 4 ครั้งได้ 4 0 บ่ต้องเอาไปเนาะค่ะ 4 บวก 2 คงที่ได้ 6 6 บวก 5 คงที่ได้ 11 11 คือ 1 บวก 6 คงที่ได้ 7 617 คือเลขที่จะมา 10 หน่วยบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ 617 ที่นี่นะคะ ที่นี่เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้พี่น้อง FC เพิ่นก็บอกแอดว่า วิธีวางแอดจะวางชิดกันหลาย ให้เห็นทางเดินเลขนำแน่ โอเคเลยค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่เว้าบ่บอกแอดก็บ่เห็นเนาะค่ะ ขอบคุณ FC พี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ ที่ซอยแอดเป็นหูเป็นตาเนาะค่ะ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง คันบ่มีพี่น้อง แอดก็ย่างลำพังเนาะค่ะ บ่ฮู้จักหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ เมื่อคืนเข้าอยู่ที่ 411 ชนกันอยู่ที่ 1 เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ ถ้าสามตัวก็จับวินกัน FC บอกว่าได้สามตัวทุกงวด 941 นะคะ เอา 1 ตัวนี้ก็ได้ 1 ตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่มันก็จะใส่งบน้อยน้อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้อง แคปเอา ที่เอาหัวขอนำเนาะค่ะ 10 หน่วยบนแล้วก็เด่นบนแล้วก็ 10 หน่วยบนอีกชุดหนึ่งเนาะค่ะ ถ้ายังสองสูตรนี่ยังบ่หลุดนะคะ สูตรที่เดินหลายๆนี่แอดจะบ่เอาเขามาเสริมอีกถ้าชุดอยู่ขวามือแอดนี่หลุดนะคะ แอดจะเดินสองสูตรนี้เลยมันจะบ่หลายตัวเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ชนกันอยู่ที่0 2ตัว1 2ตัว2 2ตัว สรุปก็คือบนเด่นที่0 1 2นะคะเอาใบกลางเลย ชุดเด่นบนไว้ก่อนเนาะค่ะ นะคะ0 1 2ต้องมีให้เห็นที่บนบ่ค่ะ ค่ะเอาเดี๋ยวไปเบิ้งชุดเด่นกันต่อเนาะค่ะ ชุดนี้คือน้องต้า5น้องต้า5มื้ออื่นวันที่ยังพี่น้องวันนี้18 19เนาะค่ะ แม่นบ่ค่ะพี่น้อง วันนี้18ได้เนาะค่ะ18พรุ่งนี้19 19 7 6 7เนาะค่ะพี่น้อง ลงวันที่ไว้แล้วนะคะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้แอดขอยุติไว้ส่ำนี้สากอนพ้อกันคลิปหน้ากับเด่นบนจะมี012ไหมค่ะขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วซอยแอดกดไลค์กดแชร์แน่เปิดการมองเห็นเป็นการให้กำลังใจแอดเนาะค่ะเพื่อจะได้หาแนวทางมาตอนพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ